เข้าเมืองเก่าใช่ไหม
ใช่แล้ว เออแต่ฉันไปเอายาก่อนนะ
ได้
จะไปไหม
ฉันขอพรไหมให้ฉันขอพรเลยได้ไหม
ฉันแกก็ขอความสิแต่ว่าฉันในตู้ฉันเต็มเลยอะ
ยาเหรอ
เตรียมพร้อมกันยังทุกคนแต่งตัวอะไร
ใช่
ก็เดี๋ยวค่อยฉันค่อยขอพรทีหลังดีไหม
บี
เตรียมเตรียมเกาะกันด้วยนะเกาะช่วยได้เยอะ
โอเคได้ ฉันฉันฉันต้องเอาเกาะไหม
ติดตัวกันไปด้วย
เกาะ
ใช่แต่ฉันไม่มีเกาะสิ
ฉันขอเช็คก่อนนะ ไม่ได้ข้อคิดมันไม่มีเกาะสิใช่ไหมล่ะ
เออ
ใช่
แจ้งแจ้งก่อนว่า
สิบห้าเหรียญนะมีเกาะ
อ๋อฉันเอาแพ็คใหญ่เลย
แจ้งก่อนว่าประชาชนที่อยู่ตรงนี้
ใช่แล้ว
ผมไม่สามารถรักษาเขาได้ ไม่สามารถรักษาได้ทุกกรณี
โว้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 เช็คก่อนนะ
อือฮึ
อืม
มัน
มันมีแต่
นั่นแหละครับ
รักษารักษาขาเหรอ
อ่าพวกนั้นเธอเก็บใส่ตู้เข้าไปเลยนะ
แก้ปวดท้อง แก้ไอ
ผมเตือน
ใช่
อย่า
ใส่ตู้ไปเลย
ไอเทมช่วยชีวิต
ตาย
อืมงั้นเก็บไว้
ไม่ได้
โอเค งั้นเดี๋ยวฉันไปเก็บใส่ตู้ก่อนแล้วกันนะ
นี้ผมจะแจ้งทหารให้เขาจัดการเอง
กูไม่น่าซื้อเลยเฮียต้องแพงไอสัตว์ แพงชิบหาย
ไม่ได้
ทหารไม่ต้องยุ่งนะไรเดอร์จะรับมือเองกับเรื่องนี้
มันเป็นเขตปกครอง
อยู่ในเขตเมืองของเรา
ไรเดอร์ให้เขาจัดการ
จะรับมือเองเดี๋ยวฉันขอดูก่อนว่าเรื่องราวได้จบลงยังไง
ผู้ติดเชื้อนะ เชื่อผมดูแลไม่ให้เขาอาละวาด
เอ้ย
ที่ค่ายมีอะไรเหรอครับ
มีผู้ติดเชื้อครับ ตอนนี้
ทำไมถึงอยากกลับค่ายนะครับ เออที่ค่ายเขามีอะไรกันนะครับ พวกพี่ๆที่ค่ายเขามีอะไรกันนะครับ
ฮะ มีผู้ติดเชื้อครับผู้ติดเชื้ออยู่ในค่ายครับ แต่ไม่มีอะไรครับไม่แค่เขากำลังรักษากันอยู่ครับตอนนี้เอาเราบ้ากันอยู่
ที่มันเป็น
กูเปิดของก่อนได้ไหมล่ะ
ลุง
ว่าไง
เขาเขาไม่ให้เราเข้าไปยุ่ง เขาบอกว่าจะให้กลุ่มไรเดอร์ส่งกลุ่มไรเดอร์เข้าไปแทน มันเป็นเขตอะไรวะปกครองของกลุ่มไรเดอร์
ไปให้ไรเดอร์จัดการใช่ไหม
เขาบอกว่าไม่ให้เราเข้าไปยุ่ง
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
การถ้ามีผู้รอดชีวิตเสีย เสียชีวิตไปใกล้เขารับผิดชอบมันเองแล้วกัน
ใช่เพราะว่าต่อให้เป็นกลุ่มไรเดอร์ส่งไปก็ไปตายเปล่าเพราะว่าผมไม่ได้ดูถูก
อันนี้เกลือเนี่ย
แต่กลุ่มเราอ่ะเขาปืนเยอะอะเราสาดเขาไปเยอะมากอะลูกกระสุนผม
ที่จะให้ร่วมมือกันไปช่วยกับการว่าแย่งผลงานกันเองอะ
ใช่ คุยกับฝั่งกลุ่มไรเดอร์ทั้งนั้นอ่ะเหมือนเขาบอกว่าตามตามที่แจ้งมาฝั่งหมอเขาบอกว่าไม่สามารถรักษาได้ทุกกรณี ไม่ว่าจะฉีดอะไรเข้าไปเขาไม่มันเหมือนแบบเหมือนแบบเขาบอกว่าอะไรนะมีเกี่ยวพวกไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเขาพยายามเขาบอกเดี๋ยวเขาจะลองพาหมอไอ้พวกหมอนั่นมาดู ไอ้พวกหมอดูอะ ว่าเขาพยายามฉีดยาทุกอย่างที่มีแล้วแต่ก็ไม่สามารถช่วยได้ เขาบอกว่าอาจจะมีพวกไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ไสยศาสตร์ สีฟ้าดีสุดใช่ปะ ควายบล็อกพิสโท อะไรวะเนี่ย
คุณหมอครับต้องหมอครับต้องขอโทษด้วยนะที่ใช้งานหมอในขนาดนี้
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ
นี่ต้องขอโทษจริงๆนะครับ คุณละครับอย่าลืมไอ้คุณลูคัสอย่าลืมมาหาผ้ามาปิดปากครับระวังนะในตัวเมือง
รับทราบ
พอมีฟันเฟืองให้หมอไหมครับ
ฟันเฟืองใช่ไหมครับเดี๋ยวลอง ฟันเฟือง ฟันเฟืองมีเหลืออยู่สิบเอ็ดอันนะคุณหมอ มีเหลือแค่นี้จริง
ขอได้ไหมครับ
ๆคุณหมอกระเป๋านะครับ
กระเป๋าสิบสามครับผม
ยี่สิบมั้งหรือสิบนี่แหละ เทปแปดแล้วก็
ตอนนี้ที่ค่ายมีทหารมานะ
ขอบคุณมากครับ
เนี่ยครับคุณหมอเหลือแค่นี้
เกลือจัดเลยว่ะไอ้เหี้ยยัดเป็ด
ไหนลุงอาร์มี่เหรอ
น่าจะอาร์มี่คิดว่า กลุ่มเมื่อวานกลุ่มเมื่อวานที่มายืนบนกำแพงนั่น งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนเล็กน้อยแล้วกันเดี๋ยวรอ ทุกคนทำอะไรเสร็จแล้วมารวมที่หลังค่ายแล้วกันนะที่เดิมที่เราประชุมเมื่อวาน
โอเค
โหเกาะเยอะว่ะ ฮะ มึงอย่าบอกนะ กูจะไม่ได้ เอ อาร์ เนี่ย เดี๋ยวลองคุยก่อน เดี๋ยวเติมแค่นี้ก่อน ใจเย็นน้อง พี่เติมเมื่อไหร่ก็ได้ พี่เติมห้าพันเองขำๆ
พริก
อันนี้เราใครนะ
พี่หอม พี่หอม
อะไรนะ
เฮ้ยพี่หอม
อ๋อพานพานจิ้งจอกใช่ไหมโอเค
เราจะไม่เช่า เดี๋ยวค่อยเช่า เก็บตามไว้ก่อน
ลุง
อ่าปืน
โอ้ไอ้เหี้ย
เผาอะไร
สองสองแปดสอง พาไปตัดผมหน่อยได้ไหมอ่ะจะเปลี่ยนชุดอ่ะ
ในในตู้มีอะไรบ้าง
ในตู้ไม่มีอะไรเลยในตู้อ่ะในมีแต่อยู่ในเต็นท์หมดเลยของเก็บไว้ในเต็นท์อ่ะ ผมมีเต็นท์ มีลุงจะเอาอะไรอ่ะ
ได้ปืนเหรอโอ้ย เนี่ยเหรอ Micro เอส เอ็ม จีเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่เสียงต้องใช้อะไรมั่งอ่ะ
เออถ้ารวมที่ประชุมแล้วเรียกด้วยนะ
นี่รอที่ประชุม
เฮ้ย ได้ปืน Compact Rifle เย็ดเค
สปริง
เฮ้ย
ผมมีเยอะอยู่ผม โดน
เอ เค เหรอเนี่ยเหรอ แล้วอันเนี้ยคืออะไรอ่ะ เอส เอ็ม จี เนี่ยเหรอ เฮ้ยเฮีย แล้วก็ศูนย์กลัว อ้าว กูไม่เกลือแล้วดิ
ลุงพลาสติกผมมีอยู่สามร้อยอ่ะ
โอ้ของกูโคตรเยอะ
มารวมตัวกันหน่อย นี่ทุกคนอยู่ไหนกันอ่ะ
ต้องใช้อะไรบ้างอ่ะ
ตอนนี้รวมอยู่ที่ประชุมแล้ว
เออ มันไม่ใช่ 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 เอ เค เว้ย
มีเตียงไหมอ่ะ
มีค่ะมี
ไหนครับพาผมไปหน่อย
เทรนเนอร์สีน้ำเงิน
ทำอะไรแกลูคัส
เหมือนเมื่อกี้ผมเจอคุณครูซด้วยอะครับ
ทำอะไร
ฉันขอพรอ่ะ กำลังดู Compact Rifle มันคืออะไรเนี่ย
รู้อยู่ไหน
ตัวไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ผม
โซ
กลางค่ายนะ
ฉันได้ Compact Rifle กับ
ผมผมแจ้งให้กลุ่ม
Micro เอส เอ็ม จี น่ะ
ประกาศให้ให้ประชาชนทั่วไปที่เป็นผู้รอดชีวิตทั่วไป
แกไม่ตื่นเต้นกันเลยเลยเหรอพวก
ไอ้เมืองเก่าชั่วคราวนะลุง
อืม
โอ้ไม่ต้องไปบ่อยทหารพวกเกียร์แล้วหรอ
ฉันเอากระสุนจากไหน
มาผมไม่